สวัสดีค่ะวันนี้เราก็ไม่ได้มารีวิวอะไรเลย เราจะมาทำปากยิ้มกันค่ะ โดยใช้เจ้าตัวนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้แกะเลย เนี่ย เป็นรสเมี่ยงคำตรงรส เอ้ย ครบรสนะคะ นี่
ยกที่หนึ่ง
ยกที่สอง
ยกที่สอง
ตอนนี้นะคะ เราซ้อมกันเสร็จแล้ว เราไม่ได้เล่นจริง อันเมื่อกี้เราซ้อม แต่เล่นจริง ไปดูกันเลย
ยกที่หนึ่ง ยกที่สอง งงงงง ยกที่สาม งำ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  โอ๊ย แผ่นดินไหว เดี๋ยวมัวแต่เต้น แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว โอ้ย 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 ล้ม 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 พอแล้วมั้ง จบไปแล้วนะคะกับเจ้าเกมแคสเกมครั้งนี้ก็ถ้าใครชอบเอยนะคะ ก็ให้กด O1 แล้วคอมเมนต์กันทั้ง 3 ยกหรือว่า 2 ยก 1 ยกก็ได้ แต่ถ้าใครชอบพี่อุ่นก็คอมเมนต์เลยนะคะ ก็เพราะว่าที่เราแข่งกันไปเป็น 3 ยกนี้ก็คือแข่งแอคชั่นท่าพวกนี้นะคะ ก็ท่ายิ้มแล้วก็ทำหน้าแบ๊วๆอะไรประมาณนี้นะ ก็ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์เลยว่าชอบอะไร ถ้าชอบเอยก็พิมพ์ O1 แล้วก็คอมเมนต์มากี่ยกก็ว่าไป ถ้าชอบพี่อุ่นก็ O2 แล้วก็คอมเมนต์มานะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ใครอยากให้มีรีวิวอะไรอีกก็คอมเมนต์กันได้ใต้ล่างเลย บ๊ายบายค่ะ